สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใบแรกก็สิเป็นเลขผีบอกเด้อท่านผู้ชม เน้นย้ำซ้ำเก่าท่านผู้ชมมื้อนี้บ่มีเพิ่มเติม สิ้นสุดก็คือ197เพิ่นมั่นใจ197เด้อท่านผู้ชม รอบแรก43มาย้ำรอบที่2 6 3 4โค้งสุดท้าย197เลขอันเด้อท่านผู้ชม197 179นี่อันแม่นซื้อได้ก็แม่น34 63 64 34พี่เด้อท่านผู้ชม197ย้ำโตเก่าเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมคลิปนี้หนูน้อยมีแนวทางเลขความฝันแอดมินหนูน้อยมันเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนำเด้อค่ะเด้อ มาฟังนำกันเด้อท่านผู้ชมแล้วก็ตีเอาแอดมินหนูน้อยฝันตกใจจนตื่นเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยฝันกลางเว้นเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยนอนฝันอยู่นี่เคยฝันแม่นหลายรอบติดเด้อท่านผู้ชมหลายครั้ง เดี๋ยวจังฟังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้หนูน้อยสรุปแนวทางตัวเลขให้พ่อๆแม่ๆก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปหนูน้อยสิเว้าความฝันสู่ฟังมาฟังนำกันเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเลขผีบอกเด้อท่านผู้ชมบ่มีเพิ่มเติม เน้น197เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เน้น197แต่ว่าหนูน้อยว่า43ก็งามอยู่ดิท่านผู้ชม ต่อมาของอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชม เด่นบนล่างอาจารย์ต้อยนะคะวิ่งรูด บนล่าง2วิ่งรูดได้ตัง จับคู่มี20 02 26 62กันเบิ้ล22เด้อท่านผู้ชม หน่อยๆหางเนาะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ขอเบอร์โทรอาจารย์ 0929463374เด้อท่านผู้ชม 0929463374 เบอร์โทรอาจารย์เด้อท่านผู้ชม วิ่งลูด2บนล่างได้ตังแน่นอนเด้อท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์ต่อยหนูหน่อยขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ต่อยเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักนะคะลุงใจดีรัฐบาลไทยหนูหน่อยว่างวดนี้เป็นงวดแรกเด้อท่านผู้ชมเด่นบนล่าง0กับ1นะคะคลิปแรกเนาะค่ะเนาะที่ลุงมาว่าง มาที่นี่คลิปนี้ ลุงมาจับคู่ไหน้ำท่านผู้ชม ลุงใจดีชุดจับคู่ บนล่างนะคะ14 15 19 04 06 09พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าลุงมางวดแรกเด้อท่านผู้ชม ลุงใจดี สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพอจอยงวดนี้บ่ได้เด้อท่านผู้ชมพอจอยว่าเลขมันเฮ็ดยากแล้วก็มันเบิ่นมา2งวด3งวดแล้ว งวดนี้พ่องดรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของปูท่านผู้ชมปูสังขะนะคะ รัฐบาลไทยตั้งแต่หนูน้อยว่าง เลขปูมา3งวดเนาะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่4เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของปูท่านผู้ชม หนูน้อยว่างงวดนี้เป็นงวดที่4 3งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เข้าจักงวดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นปู เข้าทั้ง3งวดเด้อค่ะเด้อบนล่างนะคะงวดนี้6กับ3ท่านผู้ชมงวดนี้6กับ3เด้อค่ะเด้อ หนูน้อย มัก3ไปแล้วท่านผู้ชมมักน้ำปูทั้ง6ทั้ง3หนูน้อยมักหมด สิมาบอท่านผู้ชมสิเดินต่อบอ ย้ำเด้อท่านผู้ชมตั้งแต่หนูน้อยว่างมารัฐบาลไทยปูเลขเด่น2ตัวมา1ตัวนะคะยังบ่หลุด3งวดติดเด้อท่านผู้ชม ต่อมา ชุดนี้ท่านผู้ชมมาครบร่างของแอดมินหนูน้อย หนูน้อยว่างไปแล้ว คลิปนี้หนูน้อยก็สิมาเน้นย้ำ ตัดออกให้อีกจักหาคูเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องมักกะ จัดนำเด้อค่ะเด้อบ่มักกะ เอาชุดเต็มท่านผู้ชมหนูน้อยตัดดับก็คือหาดับล่าง ท่านใดมักหาว่าหาบ่ดับพ่อแม่พี่น้องอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ สำหรับหนูน้อยตัดหาออกท่านผู้ชมหนูน้อยบ่เอาเลย เพราะว่าสูตรนี้ถ้ามันหลุดไปแล้วงวดนึงเนาะงวดล่าสุดเข้างวดนี้หนูน้อยว่าบ่น่าหลุดอีกดอกท่านผู้ชมสูตรนี้ดับล่างค่อนข้างที่ว่ามั่นใจอยู่แต่ว่าย้ำเด้อท่านผู้ชมเลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ เป็นความเชื่อของไผของมันมักไผมักมันเด้อท่านผู้ชมย้ำท่านใดมักหาอย่าตัดถิ่มประเด็ดขาดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยบ่เอา อันนี้ก็คือมาครบล่างท่านใดที่บ่ทันเห็นแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ1 2 3 5 6 7ตัดหาออกท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ต่อมาหนูน้อย มาสรุปให้เป็น ชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยมักส่วนโตเด้อท่านผู้ชม16 17 37 36 76ล่างอย่างเดียวไปกลับด้วยเด้อท่านผู้ชมเน้นตรงๆ ไปกลับนำล่างอย่างเดียวล่างเท่านั้น หนูน้อยมัก37แห้งกับ76เด้อค่ะเด้อ16 17 36นี่กันไว้ท่านผู้ชม คือบ่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้หนูน้อยวิเคราะห์ไปตามทางเลขตามสูตรเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเลขฝันเลขหยังเด้อท่านผู้ชม เป็นเลขตามสูตรนะคะ ล่างอย่างเดียวท่านผู้ชมล่างเท่านั้นไม่เกี่ยวกับบนนะคะ ต่อมาท่านผู้ชมมาที่นี้มาฟังความฝันแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยฝันกลางเว้นท่านผู้ชม ฝันกลางเว้นอีกแล้วหนูน้อยนอนฝันอยู่นี่เคยแม่นหลายครั้งติดเด้อท่านผู้ชม ออกลาวออกไทย ประจำ ครั้งแรกที่หนูน้อยฝันแม่นคักๆก็คือฝันกลางเว้น อัน140นั่นไหมท่านผู้ชมมันออกรัฐบาลไทย 041มาที่นี่ต่อมา หนูน้อยก็ฝันก็มีเล่าแน่บ่ได้เล่าแน่ก็มีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันฝันมันเว้ายากไหมท่านผู้ชมความฝันมันเล่ายากต่อมาที่เล่าอีกให้ฟังอีกก็คือตอน ที่ว่าฝันว่าได้ขี่แท็กซี่แฟน นอนฝันกลางเว้นคือกันล่ะท่านผู้ชมขี่ไปขี่ไปยังได้รถเสียหลักเนาะ ตกตะลุกซื่อๆหนูน้อยก็เลยตกใจกระโดดออกจากรถ มาที่นี่มันไปออกลาว 12อันนั้นฝันตรงงวดเป๊ะเลยท่านผู้ชมไปออกลาว12ลาวพัฒนา มาที่นี่หลังจากนั้นมากะฝันแต่ว่าบ่ค่อยได้เล่ามันเล่ายากแม่ท่านผู้ชมมาที่นี่ล่าสุดท่านผู้ชมหนูน้อยฝันเมื่อวานนี้ อันนี้ก็สิเล่ายากคือกันได้ท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยสิพยายามเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังมาฟังมาตีเอาเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยฝันแล้วสะดุ้งตื่นตกใจมากแบบนี้หนูน้อยว่ามันแม่นละละท่านผู้ชมคันบ่เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังมันสิเสียดายไหมท่านผู้ชมหนูน้อยฝันกลางเว้นตอนเมื่อวานตอนบ่ายๆเด้อท่านผู้ชม หรือว่าออกลาวไปแล้วก็บ่รู้ นี่เด้อท่านผู้ชม ความฝันหนูน้อยเขียนไว้นี่ หนูน้อยฝันว่าพี่สาวโดนฆ่าตายกับหลานผู้หญิง หนูน้อยก็ มาทราบเพราะว่าโทรไปหาเบอร์ของหลานนี่ มันบ่มีคนรับ ติดต่อหลายคนท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมในความฝันหนูน้อยฝันว่าจังซี่ล่ะ ในความฝันนะมันเป็นน้ำตกท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำตกน่ะ มันเป็นอยู่เทิงภูเด้อท่านผู้ชมเทิงภูเขา แต่ว่ามันบ่แม่นภูเขาสั้นเดิท่านผู้ชมภูเขาคล้ายๆแบบว่าเฮาก็ย่างขึ้นได้จังซี่นะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นน้ำตก น้ำตกใสๆเด้อท่านผู้ชม มีขี้หิน มีโขดหิน แต่ว่าในความฝันน่ะ พี่สาวบัดขับรถไถขึ้นไปกับหลาน หลานผู้หญิงหนูน้อยบัดย่างเอาบ่ได้ขี่รถนำเขา ขับรถไถไปนำน้ำตกนั่นล่ะท่านผู้ชม น้ำตกจังใดเทิงน้ำไหลเดิท่านผู้ชม พี่สาวเพิ่นก็ขับรถไถกับหลาน ในความฝันมันขับได้เนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือความฝันคันความจริงเฮามันขับขึ้นบ่ได้แน่นอน ขับขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปน้ำคลองน้ำตกนั่นล่ะท่านผู้ชมขับขึ้นไปขึ้นไปเทิงโขดหินก็คุกคักขึ้นไปล่ะท่านผู้ชมก็พยายามบืนขึ้นไปนะท่านผู้ชมบืนขึ้นไปหน่อยๆก็ย่างย่างนำก้นรถบัดที่นี่ไปจังได๋ไปพ้อฝรั่งคนหนึ่งบ่รู้ว่าเฮ็ดหยังอยู่เทิงภูนั่นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยู่คลองน้ำตกคือกัน ไปพ้อกัน พี่สาวก็เลยขับไป ฝรั่งคนนั้นเพิ่นก็ขับรถไถคือกัน แต่ว่าเพิ่นหันหลังใส่เพิ่นถอยมาถอยมามันเลยมาชนรถไถพี่สาวชนรถไถพี่สาวแล้ว มันไปบ่ได้หนูน้อยก็เลยพยายามเอิ้นฝรั่งคนนั้นน้ำตกมันเสียงแฮงเนาะท่านผู้ชมทั้งน้ำตกทั้งน้ำไหลแม่นบ่เขาก็บ่ได้ยินพอเขาได้ยินแล้วเขาหันหน้ามาหนูน้อยก็นึกว่าเขาสิถอยรถออกให้แม่นบ่ฝรั่งคนนั้นบัดไปปลดพ่วง รถไถบัดมีพ่วงไหมท่านผู้ชม รถไถฝรั่งน่ะ ไปปลดพ่วงออกมาชนรถพี่สาว รถพี่สาวบัดตกลงในน้ำตายทั้งสองคนเลยท่านผู้ชมทั้งเอื้อยทั้งหลานหนูน้อยตกใจในความฝันหนูน้อยก็แล่นไปหาพี่สาวกับหลาน ไปหอบเอาตายแล้วแต่ว่าบ่มีเลือดเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าในความฝันนั้นตาย ไปหอบเอาฝรั่งบัดสิมาฆ่าหนูน้อยบัดทีนี้มันสินำฆ่าหนูน้อยปิดปากแหมท่านผู้ชมในความฝัน หนูน้อยก็เลยอุ้มเอาร่างพี่สาวกับหลานสาวบ่ได้หายไปในน้ำเลยท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลยแล่นกลับลงมา กลับลงมาจากเทิงภูกลับลงมาลี้ลงมาท่านผู้ชมฝรั่งคนนั้นก็นำสินำฆ่าหนูน้อยหนูน้อยก็เลยมาพ้อคนอยู่ พอดี พ้อคนอยู่ข้างล่างพอดี ลงบ่ทันได้ฮอดเด้ท่านผู้ชม อยู่กลางๆ ภูนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นสายน้ำน้ำตกลงมา คนก็ไปเล่นนั่นแหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยมาลี้อยู่นั่นล่ะ ฝรั่งก็นำหาแหมท่านผู้ชม นำสินำฆ่าปิดปากหนูน้อย ว่าหนูน้อยเห็นเหตุการณ์ฆ่าพี่สาวกับหลานไปแล้ว บัดทีนี้หนูน้อยไปลี้อยู่ทั้งสั่นทั้งย้าน ตกใจตื่นก่อนท่านผู้ชม ฝันคราวเดียวเด้อท่านผู้ชม ฝันกลางเว็น ฝันสั้นๆ ฆ่าหนูน้อยบ่ได้ เพราะว่าหนูน้อยตื่นก่อน เท่านี้ล่ะท่านผู้ชม บัดทีนี้ อายุพี่สาวเด้อท่านผู้ชม อายุพี่สาว 42 ย่าง 43 เพิ่นว่าบ่แม่น หนูน้อยว่าเอาตามบัตรประชาชน ที่จริงพี่สาวเพิ่น 43 ย่าง 44 ปี หนูน้อยเลยว่าเอาตามบัตรประชาชน กะ 42 ย่าง 43 บัดทีนี้หลาน 4 ย่าง 5 ขวบเด้อท่านผู้ชม แม่ญิงตายสองคนเด้อท่านผู้ชม มันสิบ่มีศูนย์บ่ บัดทีนี้มื้อวานลาวพัฒนาออกไป 42 เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้ซื้อเด้ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ หนูน้อยเขียนไว้แล้ว หนูน้อยลืมส่งบิลนั่น หนูน้อยส่งแต่บิล 39 สามโต 493 439 ท่านผู้ชม บัดทีนี้ คันแม่นส่งลาวพัฒนาเมื่อวานก็ถืกทั้งบนทั้งล่าง หนูน้อยว่ามันออกลาวแล้วมันสิมาไทยบ่ หนูน้อยก็ยังข้องใจท่านผู้ชม หนูน้อยย้านมันมาออกรัฐบาลไทยนำ พ่อแม่พี่น้องพิจารณาแล้วก็ตีเอานำเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็ฝันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม มันเล่ายากเด้ท่านผู้ชม ฝันเห็นฝรั่ง มันก็เป็นเลขต่างประเทศเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าคนที่มาฆ่าเป็นฝรั่ง หรือว่ามันสิบ่มาบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยข้องใจแหมท่านผู้ชม มันมาชนกับเลขผีบอกนี่แหม 43 นี่แหม คุณพ่อคุณแม่ว่าจั่งใด มันคือบ่ 42 43 ตายทั้งสองคนเด้ท่านผู้ชม 042 043 บ่ฮะท่านผู้ชม ว่าบ่ เด็กน้อยนี่สิตีไปจั่งใด เพราะตายทั้งสองคน 20 บ่ ตีเอาเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ หนูน้อยตีบ่เป็น หนูน้อยสิซื้ออายุพี่สาวนี่ล่ะ 42 43 เอาท่านผู้ชมทันบ่ หนูน้อยมาสรุปแนวทาง ช้าบ่ ทันบ่ท่านผู้ชม ทันอยู่เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางเลขฝันหนูน้อยมีเท่านี้ รัฐบาลไทยก็หมดเท่านี้ท่านผู้ชม บ่มีอีกแล้ว หมดแล้วเด้อค่ะเด้อ บ่หลายสำนักท่านผู้ชม มักท่านใดก็เบิ่ง หนูน้อยมักเลขติดปู่สังขะเด้อท่านผู้ชม อย่าถิ่มปู่สังขะเด้อท่านผู้ชม เทื่อเลขปู่เข้าอีก หนูน้อย วางมางวดนี้งวดที่ 4 เด้อท่านผู้ชม วางมาสามงวด เลขเด่นสองโตนี่ มาโตหนึ่งเด้ท่านผู้ชม งวดนี้ได้ 6 กับ 3 มันก็ไปชนเลขผีบอกอยู่เด้ล่ะท่านผู้ชม 63 ท่านผู้ชมหนูน้อยว่าเลขผีบอกเมื่อวานนี่แหม อันคันเอาไปซื้อลาวกลับหัวก็ถืกสามตัวแตกเด้ท่านผู้ชม มึงเนี่ย 634 เลขลาวมันออก 439 แหมท่านผู้ชม คือเนาะท่านผู้ชม อ่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ มันๆ ทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ